สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ FAB TV นะครับ ประจำวันหยุดวันปิยมหาราชนะครับ กับฟลุกอาชิและก็โบครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่
พวกอาจีแล้วก็ปูแล้วก็หมูตัง
และก็มือตังด้วย
Escúchame, mi amor, te pido una alegría, te ruego todo el día, te ruego todo el día, te pido por favor, me tienes como un tonto.
กลับมาสู่รายการ FAB TV ค่ะ ช่วงนี้นะคะ โบน้องอาชีแล้วก็เจ้ามูตองค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสถานที่พบปะสังสรรค์แห่งใหม่นะคะ ซึ่งอยู่ย่านทาวน์อินทาวน์ค่ะ ที่นี่เขามีชื่อว่าเดอะทาวน์โรดนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากมาก็มาที่ถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราหรือว่ามาที่โรงแรมทาวน์อินทาวน์ก็จะมาพบกับที่เนี่ยแหละค่ะ ที่นี่เขาถือว่าเป็น lifestyle complex นะคะ มีทั้งร้านเสริมสวยนะคะ ร้านอาหาร ร้านทำเล็บ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายสุนัข ร้านขายเสื้อผ้าสุนัข แล้วก็ร้านอาบน้ำหมาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้ามูตองครบหนึ่งปีพอดีค่ะ วันนี้น้องอาชิก็เลยจะมาให้ของขวัญโดยการพามูตองมาอาบน้ำมานวดสปากันนะคะเอาพร้อมยังครับ พร้อมแล้วไปกันเลย มาถึงร้าน Hung Grooming แล้วนะคะ ที่นี่มีอะไรบ้างคะ
เอออาบน้ำตัดขนนะคะแล้วก็มีสปาให้น้องหมาค่ะ
ดีเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมารับนะคะ